สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ การงาน ระมัดระวังอาจเกิดเหตุผิดพลาดบางอย่าง ที่มีสาเหตุจากความประมาทของตัวเราเอง ฉะนั้นช่วงนี้ถ้าคุณคิดจะทำอะไรขอให้มีสติและรอบคอบให้มากๆนะคะ ตอนนี้ถ้ามีความคิดอยากจะโยกย้ายปรับเปลี่ยนงาน ขอให้คุณพิจารณาตัดสินใจให้ดีๆค่ะ อย่าวู่วาม อย่าทำอะไรตามอารมณ์นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเสียใจภายหลังได้ค่ะ การเงิน ถ้าอะไรที่ตั้งใจไว้ในเรื่องของการเงิน ถ้ารอเงินก้อนใหญ่อยู่ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ถ้าคิดจะลงทุนอะไรช่วงนี้ ต้องดูจังหวะให้ดีๆค่ะ เพราะมีโอกาสที่จะสูญเงินได้ถ้าประมาทนะคะ ถ้าคุณจะลงทุนอะไรก็ควรที่จะศึกษาข้อมูลให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ดูในเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจให้ดีๆนะคะ เพราะว่ามีความเป็นไปได้ที่จะสูญเงินค่ะ ใครจะมาหยิบยืมเงินเราในช่วงนี้ ต้องคิดพิจารณาให้ถี่ถ้วนนะคะ เพราะว่าโอกาสที่จะไม่ได้คืนมีสูงมากค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ค่อนข้างที่จะราบรื่นดีค่ะ แต่อาจจะมีคนอื่นที่เข้ามาให้ความสนใจ เข้ามาชอบคนรักของคุณนะคะ หรือเขาคนนั้นอาจจะเข้ามาชอบตัวคุณก็ได้ค่ะ ขอให้ตัวคุณและคนรักทำจิตใจให้เข้มแข็งเข้าไว้นะคะ ให้มีความมั่นคงในความรักนะคะ อย่าหวั่นไหวกับคนที่เข้ามา และเรื่องนี้ล่ะค่ะ จะเป็นบทพิสูจน์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะต้องอยู่คนเดียวไปก่อนค่ะ ถ้ารู้สึกว่าไปชอบใครไปถูกใจใคร ก็มักจะไปชอบคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว ซึ่งก็อาจจะผิดหวังได้ค่ะ หรือถ้าจะเริ่มต้นคบกับใครคุยกับใคร ก็ต้องเช็คประวัติดีๆนะคะ ว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วหรือยัง เพราะว่าช่วงนี้เหมือนกับว่าเราไปถูกใจใครหรือมีใครเข้ามาคุยกับเรามาชอบเรา ก็ดูเหมือนว่าเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะมีปัญหายุ่งเหยิงตามมาภายหลังนะคะ สุขภาพ สุขภาพถือว่าแข็งแรงดี ถ้าใครกำลังป่วยก็มีโอกาสที่จะหายป่วย แนะนำให้ออกกำลังกายบ้าง อย่านั่งหรือทำงานในอิริยาบถเดิมๆนานๆนะคะ ในเรื่องของโชคลาภจะมีมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเคยสร้างเอาไว้ เพราะที่ผ่านมา ถ้าคุณชอบทำบุญทำทาน ใส่บาตรสวดมนต์ไหว้พระ บริจาคทานอยู่เป็นประจำ โชคลาภของคุณจะดีแน่นอนค่ะ มีโอกาสที่จะได้ลาภลอย มีโอกาสที่จะได้รับโชคแบบฟุกๆ แต่นั่นแหละค่ะ ถ้าที่ผ่านมาคุณไม่เคยสร้างบุญกุศลอะไรไว้เลย โชคลาภของคุณก็จะน้อย เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากมีโชคลาภก็แนะนำนะคะว่าให้ทำบุญทำทานไหว้พระสวดมนต์อยู่เป็นประจำนะคะ แล้วคุณจะมีโชคลาภแน่นอนค่ะ